สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปสำรวจที่ที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ พิพิธภัณฑ์บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ศิลปินแห่งชาติเรานี่เอง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ที่นี่เป็นเหมือนจักรวาลส่วนตัวของท่านเลยก็ว่าได้นะ
จากข้อมูลที่เรามีกันนะครับ เราจะมาดูกันว่าอะไรทำไมที่นี่มันพิเศษ ทั้งตัวอาคารสีดำสถาปัตยกรรม แล้วก็ของสะสมต่างๆ ด้วย
ค่ะ ต้องบอกว่าพิพิธภัณฑ์บ้านดำที่เชียงรายเนี่ยไม่ใช่แค่อาคารหลังเดียวนะคะ แต่เป็นกลุ่มอาคารเลย ประมาณ 40 กว่าหลังได้ค่ะ
โห 40 หลัง
ใช่ค่ะ แล้วส่วนใหญ่เลยทาด้วยสีดำสนิทหมดเลย
แค่นึกภาพตามก็น่าทึ่งแล้วนะครับ อาคารสีดำเยอะขนาดนั้นเรียงกัน มันคงให้ความรู้สึกที่ทรงพลังมาก
ถูกต้องค่ะ มันดูขรึม ดูมีพลัง แล้วก็แตกต่างจากสถาปัตยกรรมไทยที่เราคุ้นเคยกัน ที่มักจะเป็นสีทอง สีสันสดใส
ๆ แล้วรูปแบบสถาปัตยกรรมล่ะครับ 40 หลังนี่เหมือนกันหมดเลยไหม
ไม่เหมือนค่ะ มีความหลากหลายมาก มีทั้งแบบที่ได้แรงบันดาลใจจากล้านนาแท้ๆ แล้วก็มีแบบประยุกต์แบบร่วมสมัยผสมกันไปค่ะ
การเลือกใช้สีดำเป็นหลักนี่มันน่าจะมีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่แน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ สีดำนี่สะท้อนปรัชญาแนวคิดของอาจารย์ถวัลย์ได้ชัดเจนมาก อาจจะมองเรื่องพลัง อำนาจ หรือแม้แต่ความตาย ซึ่งท่านมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของชีวิต
อืม
ที่นี่เลยไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์แบบที่เราเข้าใจกันทั่วไปนะคะ คือไม่ใช่แค่ที่เก็บของเก่าของสะสม แต่อาจารย์ถวัลย์เรียกว่า ศิลปสถาน คือตัวพื้นที่ตัวอาคารทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะไปเลย
สร้างประสบการณ์โดยรวมให้คนที่เข้าไปชม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือตัวสถานที่ไม่ใช่แค่ฉากหลัง แต่เป็นตัวงานศิลปะชิ้นใหญ่ด้วยตัวมันเอง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วข้างในอาคารต่างๆล่ะครับ นอกจากตัวอาคารแล้วมีอะไรให้เราชมบ้างครับ
โอ้โห หลากหลายมากเลยครับ หลักๆ ก็จะเป็นผลงานทัศนศิลป์ของอาจารย์ถวัลย์เอง พวกภาพวาดจิตรกรรม ที่ลายเส้นเป็นเอกลักษณ์มากๆ นะครับ แล้วก็มีงานไม้แกะสลักสวยๆ เยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ที่เด่นมากๆ คือของสะสมจากธรรมชาติครับ อย่างพวกหนังสัตว์ เขาสัตว์ต่าง
หนังสัตว์เขาสัตว์แบบไหนบ้างครับ ก็มีตั้งแต่หนังจระเข้หนังงู เขาควายใหญ่ ๆ หรือบางทีก็เป็นโครงกระดูกเลยก็มีค่ะ รวมไปถึงพวกของใช้พื้นบ้านของเก่าของโบราณต่างๆ ที่ท่านสะสมไว้แล้วนำมาจัดวางแบบมีองค์ประกอบทางศิลปะเข้าไปเสริมกับตัวอาคาร
ๆ การเอาพวกหนังสัตว์ เขาสัตว์มาจัดแสดงนี่ ก็น่าจะโยงกับเรื่องพลังชีวิตความตายที่พูดถึงตอนแรกได้เหมือนกันนะครับ
น่าจะใช่ค่ะ เป็นการตีความเรื่องธรรมชาติในมุมมองของท่าน
ทีนี้อยากจะเจาะไปที่อาคารหลักหน่อยครับ ที่เรียกว่ามหาวิหาร เห็นว่าสำคัญที่สุดเลย
ใช่ค่ะ มหาวิหารนี่เหมือนเป็นหัวใจของบ้านดำเลยค่ะ ออกแบบโดยอาจารย์ถวัลย์เอง ใช้เวลาสร้างนานมากนะคะ
นานแค่ไหนครับ
7 ปีเต็มๆเลยค่ะ ตั้งแต่ปีพศ 2542 ถึงปี 2552
โห7 ปี
ค่ะ เป็นอาคารไม้ชั้นเดียวนะคะ แต่ยกพื้นสูง มีเสาไม้ต้นใหญ่ ๆ ถึง 44 ต้น
44 ต้น
ใช่ค่ะ แล้วหลังคานี่เป็นทรงล้านนาซ้อนกันขึ้นไป 4 ชั้นเลย มุงด้วยกระเบื้องดินเผาตกแต่งด้วยลายไทยลายล้านนา ขนาดก็ใหญ่มากนะคะ กว้าง 20 เมตรกว่า ยาว 44 เมตร แล้วก็สูง 44 เมตรเลย
ตัวเลข 44 นี่ดูจะเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับ ทั้งความยาว ความสูง จำนวนเสา
ค่ะ ก็น่าจะมีความหมายอะไรบางอย่างที่ท่านตั้งใจไว้
โครงสร้างไม้กับหลังคาทรงล้านนาซ้อนกันสูงขนาดนั้น คงดูสง่างาม แต่ก็ขรึมขลังน่าดูนะครับ
ใช่ค่ะ ภายในก็ใช้จัดแสดงผลงานทัศนศิลป์ของท่านเป็นหลัก
แรงบันดาลใจหลักๆ ของมหาวิหารนี่มาจากไหนครับ การผสมผสานวัฒนธรรมไม้ พุทธศิลป์ สถาปัตยกรรมร่วมสมัยนี่น่าสนใจมาก
ค่ะ อาจารย์ถวัลย์ท่านดึงแรงบันดาลใจจากหลายส่วนเลย ทั้งสถาปัตยกรรมไม้แบบพื้นถิ่นล้านนา ผสมกับแนวคิดทางพุทธปรัชญา แล้วก็ใส่ความเป็นสถาปัตยกรรมร่วมสมัยเข้าไปด้วย มันเลยไม่ใช่การลอกแบบของเก่ามาเป๊ะๆ แต่เป็นการตีความสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ในแบบของท่านเองค่ะ
เป็นการสร้างพื้นที่ที่ตัวอาคารเองก็สื่อสารแนวคิดไปพร้อมๆ กับงานศิลปะข้างในเลย
ถูกต้องค่ะ
นอกจากมหาวิหารแล้วมีอาคารอื่นๆที่น่าสนใจอีกไหมครับ อย่างที่บอกว่ามีทั้ง 40 หลังแน่
มีค่ะ มีหลายหลังที่เด่นๆนะคะ อย่างเช่น วิหารหลังเล็กค่ะ
วิหารหลังเล็ก
ใช่ค่ะ หลังนี้สร้างก่อนมหาวิหารอีก สร้างประมาณปี 2535 จะเห็นอิทธิพลศิลปะล้านนาแบบดั้งเดิมชัดกว่า โดยเฉพาะพวกงานแกะสลักไม้นะคะ จะเป็นสไตล์ไทยใหญ่ ขนาดจะเล็กกว่ามหาวิหาร แต่ข้างในก็มีพระพุทธรูปไม้แกะสลักที่สวยงามค่ะ
อ๋อ คือมีแบบดั้งเดิมให้เห็นเปรียบเทียบด้วย
ค่ะ แล้วก็มีศาลาทิศตะวันออกอีกหลัง อันนี้สร้างปี 2537
หลังนี้เป็นยังไงครับ
หลังนี้จะดูทันสมัยขึ้นมาหน่อยค่ะ จุดเด่นคือหลังคาทรงมองซาร์ดแบบล้านนาที่เป็นหลังคาซ้อนๆกันนะคะ แล้วก็มีผนังเป็นกระจกเยอะหน่อยทำให้ดูโปร่ง ใช้เป็นที่รับรองแขกบ้าง จัดแสดงศิลปะพื้นเมือง เครื่องดนตรีอะไรพวกนี้ค่ะ
น่าสนใจครับ ดูหลากหลายดี แล้วอีกหลังที่ผมเห็นรูปแล้วสะดุดตามาก คือหลังที่เป็นทรงสามเหลี่ยมเลยครับ ไตรภูมิใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ ไตรภูมิหรือบ้านสามเหลี่ยม หลังนี้ก็มีเรื่องราวน่าสนใจนะคะ สร้างตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยประมาณปี 2519 ถึง 2520 เป็นโครงสร้างไม้ทั้งหลัง รูปทรงสามเหลี่ยมตามชื่อเลย
ครับ
หลังคาก็พิเศษนะคะ มุงด้วยไม้แผ่นบางๆ ที่เรียกว่าแป้นเกล็ด มีเรื่องเล่าว่าหลังนี้เนี่ยเคยโดนพายุพัดเสียหายถึง 3 ครั้งนะคะ
โห 3 ครั้งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ รวมเวลาทั้งสร้าง ทั้งบูรณะซ่อมแซมก็ใช้เวลาไป 7 ปีเหมือนกัน
อืม
หลังนี้เคยใช้เป็นทั้งที่พักของพวกนักเขียน นักศึกษาศิลปะ แล้วก็เป็นสตูดิโอที่อาจารย์ถวัลย์ใช้ทำงานจิตรกรรมด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วถึงแม้ภาพรวมจะคุมโทนด้วยสีดำนะครับ แต่รายละเอียดข้างในนี้เต็มไปด้วยความหลากหลาย ทั้งรูปแบบสถาปัตยกรรม แรงบันดาลใจเรื่องราวเลย
ใช่เลยค่ะ นี่แหละคือเสน่ห์ของบ้านดำ ความหลากหลายที่อยู่ภายใต้คอนเซปต์สีดำอันเป็นเอกภาพ มันสะท้อนความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่หยุดนิ่งของท่านอาจารย์จริง
ครับผมสำหรับใครที่สนใจไปสัมผัสด้วยตัวเอง พิพิธภัณฑ์บ้านดำเปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
ๆ ค่ะ น่าไปชมมาก ๆ ค่ะ สรุปแล้วพิพิธภัณฑ์บ้านดำนี่ก็คือการรวบรวมและแสดงออกซึ่งตัวตน ปรัชญาและโลกทัศน์ของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ผ่านสถาปัตยกรรมสีดำอันทรงพลัง ของสะสมและผลงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นเหมือนจักรวาลส่วนตัวของท่าน ที่เปิดให้พวกเราได้เข้าไปสำรวจ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามส่งท้ายที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
การที่ศิลปินคนหนึ่งสร้างพื้นที่หรือโลกทั้งใบที่มันสะท้อนตัวตน ความเชื่อ ความสนใจส่วนตัวได้อย่างเข้มข้นชัดเจนขนาดนี้เนี่ย มันส่งผลต่อประสบการณ์ของคนที่เข้าไปชมยังไงบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ
มันจะต่างจากการเดินดูงานศิลปะในแกลเลอรี่สีขาวๆทั่วไป แค่ไหนการที่เราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ศิลปินนิยามขึ้นมาทั้งหมดแบบเนี้ย
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า ประสบการณ์ที่เราได้รับมันถูกกำหนดโดยวิสัยทัศน์ของศิลปินมากน้อยแค่ไหน